สวัสดีครับอยู่ผมอ้วน ดั้มซิ่งนะครับ อันนี้มาดูรถเสี่ยเอ็มครับ เสี่ยเอ็มมอเตอร์มาสารคาม โรบคอป ใส่ปลายท่อไว้ให้รอด้วย โรบคอป240ทำลายไฟเป็นกระบะมิเนียมนะครับคันนี้ ทำโดยช่างทัดบ้านโป่ง ข้างหลังก็เป็นลายโจ๊กเกอร์นะครับ ใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวด้วย ดูภายในทำเสร็จแล้ว โอ้โห สวยดีนะครับรถเสี่ยเอ็มมอเตอร์มาสารคาม ตอนนี้คงจะเหลือตกแต่งครับ ฝาข้างเป็นเมเนียม ฝาท้ายเป็นธรรมดา ต่อได้ทรงสวยดี เสี่ยเอ็ม
โอ้ยังตัวนึงแมคโครนี่
มอเตอร์
เอาบ่ นำหารถแมคโครยังพอคันเดียวครับ
นี่ครับคันนี้สตาร์ทได้ยังเนี่ย สตาร์ทได้ไหมนี่รถเตรียม ไม่ได้ใช่ไหม
อันนี้ฝาข้างเท่าไหร่
จอดไว้ดูยังสตาร์ทไม่ได้
อ๋อจอดไว้ดู
อันนี้60ป่ะครับ60
เสี่ยเอ็มนะ
งามแท้ สวยมากเลย สวยสวยสวย
ถ้ารอมาพรุ่งนี้
กระทะล้อมาพวกนี้ครับ
เงียบ
มาเสียเที่ยวละ
ของเสี่ยเอ็มพรุ่งนี้นะกระทะโครเมียม
แล้วเนาะ
ชุบโครเมียมมา
รถดูออกไปเฮ็ดงานเบิดเนาะ ทัดบ้านโป่งมาทำสีอ๋อทัดบ้านโป่งมาทำสีบอก
คันนี้แหละทัดบ้านโป่ง
หัวไงดีอ่ะ
คันนี้ก็สวยนะสีเหลือง นี่น่าจะยังไม่มีเจ้าของ
ไหนเมโค
สวยสีเหลืองนี่สวยมาก ชอบเลย
อันนี้คือกี่แรง
สวยครับสีเหลือง ดูภายในครับ โอ้ ภายในก็สวยนะครับทำสะอาดมากเลย สีสวยแจ่มมากครับ หัวสะอาดมากด้วยเนี่ย สวยงามมากครับคันนี้ สีเหลือง สีเหลืองเหลืองรถถัง รถถังขยะ แต่สวยดีนะพี่คันนี้
อ๋อรถถังขยะ
<laughs> เอ็มมอเตอร์เนี่ยรถคันนี้เลย
เอ็มที่ไปติดนั่นนะ
ใช่ที่ไปทำ VIP เนี่ย
โอ้นี่นะ
นี่แหละโรบอคอป240 6HK
ก็เดินมาเจอตัวนี้ครับโรโบคอปครับลายไฟเลยครับ โอ้รถเอ็ม สารคาม
สวยๆเลยครับ ข้างหลังเป็นลายจ็อกเกอร์
โอ้นี่มันลายแนวใหม่ไงฮะ
เป็นลายจ็อกเกอร์ ฮะ
โอ้ต่อ
ลายไฟ
รับดินเต็มเลย240บอก
24โป้โป้เลยแหละเนี่ย
ตัวนี้เป็นเครื่อง
เดี๋ยวเราไปดูรถที่ยังไม่ได้ต่อนะครับ ที่เป็นหัวลากคัสซีมา
คือต่อมาจากเชียงกง อ๋อต่อมาจากเชียงกงมาเลยนะ ทุกวันนี้แกไม่ค่อยเอามาเป็นชิ้นนะ อันนี้เกียร์เป็นไง ทำไม
เป็นรถล่อง
ถ้าเป็นเกียร์ลูกไม่เหมือนกับชาวบ้านจะเป็นเกียร์รถ
โอ้พอเดินมาฝั่งนี้
ช่วงยาวรถล่อง
รถที่รอ
นี่คันนี้เป็นหัวคัตตอมเลยนะ
เกียร์นี่นะ JO8
หัวดำคัดสีเหลืองคัดสีส้มเนี่ย
JO8E JO8E เครื่องตัวนี้
เพราะมันเร็ว
ไม่ใช่ JO8E
8หรือ7
8 JO8E มันหัวแคบนี่ JO8E ครับ เครื่องน่าจะ2
นี่ครับ
ขีด มันเสียอันอ่ะ
คันนี้เป็นคัตตอมคันนี้205นะครับ ติกา
เกียร์6 speed เนี่ยแหละที่บอกว่าพวกเครื่อง5สูบบางครั้งก็เห็นเกียร์ตัวนี้ บางครั้งก็เห็นเกียร์เล็กกว่านี้
เมกา
อันนี้ข้างในเป็นหัวคัตตอม
นะครับ เกียร์เล็กกว่านี้ก็คือ 5เกียร์
เบาะคัตตอม แล้วก็
อันนี้6เกียร์
ผ้าคลุมหน้าคอนโซลเนี่ยเป็นคัตตอมนะครับ
ถ้ารถไอ้อุ้ยน่ะคันสี คันใหม่ของอุ้ย
สวยมากคันนี้
ดัมปิ้งอ่ะเป็นเกียร์ลูกนี้ แต่คัน
คันนี้สวยครับ
เท่ากันเนี่ยเครื่องตัวนี้ดีนะรถตัวนี้ดีนะ
คันนี้เป็น JO8E ครับเมกา JO8
JO7E นะ JO7E สภาพเครื่องดีสวยมากเนี่ย JO7E ถ้าใครซื้อคันนี้ถือว่าโชคดีเหมือนรถไฟขี้เหนียวเป๊ะเลยเนี่ยคันนี้
อันนี้ก็ยาว
ดีเลย เกียร์จะเอาไปใช้เองนะ
อันนั้นฝาครอบหลังมัน
นี่ครับมาเจออีกคัน เป็นตัวเลือกที่ดีนะ
โอ้
ถ้าเกิดว่าอย่างสมมติว่าเรา
นี่ ยาวขนาดนี้นี่เอาไปทำรถแห่ได้เลย
จะดู
ใช่
รถ
ทำรถแห่เนาะ
ครับเราจะดูแค่คันสองคันเราดูเยอะๆอย่างคันนี้ก็กันชนสวยมากเป็นกันชนเดก้า
ครับ
นี่
ตายสิ
งามดีแล้ว สวยงาม
คันนี้หัวสดดีด้วยว่ะ ครับตัวนี้เพิ่งมา
จานอตทำอะไร
ตัวนี้เพิ่งมาครับ
โอทีสวัสดีครับรถ
ตัวนี้สวยเลยครับตัวนี้
โอ้ยเขาเปิดเครื่องไล่คอยแล้วนี่
เป็นเครื่องยังไง
ตัวนี้สวยมากขนาดยังไม่ทำความสะอาดนะ
เครื่อง205
อู้แหนบนอกไหม
โอ้สวยจริงนะ
โอ้คือแหนบไทยเนาะ
คัดสีก็สวยพี่รถคันนี้
นั่นแหละโอ้สวยตัวนี้สวยใช้ได้เลย
รุ่นพิเศษครับ อ้วน
ใช่มันเป็นรุ่นโหลดต่ำครับ
รุ่นโหลดต่ำใช่ไหมครับ
โหลดต่ำนี่แหละโหลดต่ำเลยนี่จานอต
รุ่นโหลดต่ำฮะ เขาอยู่ข้างบนฮะคุยครับพี่นุ่นน้อยพี่นุ่น
ใช่ครับ มันเป็นรุ่นที่มาจากนอกรุ่นท้ายตก <laughs>
ถามสเปคเมกาให้หน่อย
ใช่ไหมจาน มันเป็นรุ่นพิเศษมาจากนอกรุ่นโหลดต่ำท้ายตก
สเปคเมกาล่ะ
เราไปเลือกที่ไม่ถูกก็คือมันขี้เกลือขึ้นแล้ว
แบบไหนอ่ะ
อันนี้ก็เมกาเลยนี่
ขี้เกลือขึ้นมันก็จะ
สเปคแบบไหนครับนี่
ไม่สบายใจเอาง่ายๆครับ คันนี้ขนาดยังไม่ทำความสะอาดก็
เสร็จกินเราเสร็จกินอยู่ตรงหน้า
สด
ดูดีสด เนี่ยโอ้บุหรี่ยังอยู่ญี่ปุ่นอยู่เลย
เฮ้ยเอาบุหรี่ญี่ปุ่นมาดูด
เฮ้ย จานอต บุหรี่ญี่ปุ่นมาเอา
โอ้ยบนญี่ปุ่นไปปะ
เอาญี่ปุ่นจริงๆนี่ เอาลองต่อดูสิต่อมวลของเขาดูสิ
โอ้ยมีหอดไอ้บรรจักว่า
เมืองไงหันห้ามีอันหนังสือหนังโป๊ทั้งหน้ารถดิ
คือคันนี้สดจริงๆคันนี้สดจริงๆคันนี้
ของเสียตนมีหนังสือไม่พอมาแม่นเด้
คือเขายังไม่เอาอะไรออกเอาอะไรออกเลยอะ
หนังสือหนังโป๊
พวกอุปกรณ์พวกนี้ก็ไม่แตกนะไม่มีรอยกัดอะไรคันนี้ผ่าน คันนี้ดี
แม่นหัวทางหลังยังสดๆบ้านดี
แต่ป๋าแกแนะนำคันหัวดำไม่ เอาคันนี้เอาคันนี้
ขอชาร์จแนะนำราคา
แต่เครื่องใช้งานเยอะน่าจะเป็นรถล่องธรรมดาคันนี้
เป็นประตู
ราคาเท่าไหร่
เป็นประตูดี
ผมยังไม่ได้สอบถามใครเลยครับ
ดูเครื่องน้ำมันเยิ้ม
เนี่ยพวกหัวยังดีๆอยู่เลย นะแม่อ้วน
คายว่าจะเป็นแบบรถเล่นล่องไหมสิไหม
แท่นบางหัวอะไรก็ดีหมดนะครับตัวนี้
เฮ้ยคันนี้
หม้อกรองใหญ่ด้วยอ้วนเอ้ย
คันนี้ คันนี้เป็นคอมมันเร็วด้วยนี่
นั่นแหละหม้อกรองใหญ่ด้วย นี่มันเป็นเกียร์รอบเร็วที่บอกอ้วนถ้ามันมีตัวตั้งอยู่นี่เนี่ยเหมือนของเบนเทนน่ะนะ
ขีดสองไหมเนี่ยขีดหนึ่ง
เดี๋ยวมาขีดหนึ่งขีดอะไรเนี่ยมันต้องเปลี่ยนเกียร์ออกเนี่ยมันถ้ามีปุ่มตรงนี้เขาเรียกว่าเกียร์รอบเร็ว
โอ้
หน้าคลัตช์14 นิ้วเนี่ยเห็นไหมน็อตเนี่ย น็อตเนี่ยคู่กันเนี่ยมันใส่7เกียร์ได้
L14 เขาเขียนเนี่ย
นั่นแหละมันใส่7เกียร์ได้แต่ถ้าเป็นรุ่นธรรมดามันจะมีน็อตตรงกลาง ตัวนั้นน่ะหัวหมูมีน็อตอยู่ตรงกลาง
อ๋อ คันนี้มันเป็น 6HK ป่ะเนี่ย
ไลฟ์
น่าจะ 6HK
ถึงบ้าน
เป็นเทอร์โบ หม้อกรองสอง
6HK
หม้อกรองใหญ่
6HK 260คันนี้ สดทุกอย่างเลยดูครับ
สวยเปลี่ยนเครื่อง
อันนี้คือผมจะแนะนำให้เพื่อนๆ ดูการดูรถนะเนี่ยพวกแป๊บพวกอะไรดีๆหมดเลย เวลาเราพ่นสีอะไรลงไปมันก็จะเป็นการพ่นสีครั้งแรก
ได้ยินจานเพลงสดดีครับ
นะแต่ถ้าเป็นตัวสีดำอ่ะมันเคลือบสีมาแล้วเวลาเราเอาไปพ่นอีกมันแตก
ผมเดินไป สวยอยู่นั่นหมด
มันไม่สวย
เนี่ยตัวเนี้ยสดๆอยู่เลยเนี่ยแป๊บเหมือนมาจา
รอมาต่อ
กรถห้างอ่ะเนี่ยเนาะใช่ไหมเครื่องเทอร์โบเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ตัวนี้ผ่าน
เทอร์โบ
ผมให้ยายขี้เหนียวแต่อันนี้ออกเก่าเกิน
เว
มันไม่ใช่มากับมัน
ชาร์จแบต
<laughs> ไปหาที่ไหนมาใส่เนี่ยเอาหนี
เอออาจจะเป็นของมันน้ำกรดกัดก็ได้
เช็คซีสวยมาก
นี่มาจากนอกนะเนี่ย
หายาก
ขั้วหม้อแบตก็ถือว่าโอเค แคสซีสวยมากคันนี้ใจขี้เหนียวต้องเอาคันนี้
โอ้บอจากบ่มีครับ
ผมเห็นแล้ว แล้วผมพาไปดูอะไรเสื้อเผา
ตัวนี้มีแต่โรโบคอปกับเดกาเดกา
ดูแหนบดูแหนบเนี่ยโอ้โหทิ้งไว้อย่างนี้เลยครับ
ดูอะไรเสื้อเผานะครับ สวยอยู่เลยครับ พวกเสื้อผงเสื้อเผาก็สด
ไป
เนี่ย ถ้าเฮีย จะยอมเปลี่ยนเครื่องให้ผมให้เอาคันนี้ครับ หม้อกรองก็เป็นหม้อกรองใหญ่นะ เนี่ย หม้อกรองใหญ่แล้วครับ
ดูอะไรยังกองอยู่หน้ารถอยู่เลยครับ
ไหนเร็ว หม้อกรองดูไส้กรองว่าสวยไหม
มันเป็นกองเลย เฮ้ยยังขาวๆอยู่เลย สวยงามสวยงาม
สวยงามสวยงาม
รถทั้งคันเสียเอาแตะกองหมดนี่
ต้องเปิดดูว่ามันทำงานหนักมาไหมถ้ามันดำเนี่ยแสดงว่ามันทำงานหนักมามาก
คนไม่รักษา แต่นี่คนรักษากองยังขาวๆอยู่เลย
ขาวๆอยู่เลย
อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนยังไม่อะไรใช่ไหมนี่
ตัวนี้เดี๋ยวอ้วนตัวนี้คันนี้ลองยกดูใต้หัวดู ดูใต้ถ้าไม่มีใครจองผมให้แกเอาคันนี้ครับ
สดครับคันนี้ โอ้เหนื่อยเลย ยกหัวขึ้นเมื่อกี้เนี่ย
เนี่ย อันนี้
โอ้เป็นคอมมันเร็วนะครับ
น่าจะเป็น FR ไหมก่อนดู HC FR ไหม เนี่ยเลข HC อยู่ตรงนี้แหละ
เดี๋ยวไปดู ฟังพุ่นได้ละ
อันนี้ R แต่แรก
เดี๋ยวไปดูเลขคัสซีก่อน
ไม่เอาแบบเครื่องเทอร์โบ แกบอกว่ามันแรงเทอร์โบ
FRD 3
FRD
น่าจะเป็นตัวใหม่ไหม
น่าจะเป็นตัวน่าจะเป็นตัวสุดท้ายที่จะมาเป็น
โรบอคอป
โรโบคอป HC 6 R 6อะไรนะ 6 RD อันนี้เครื่อง
FRD
6 HK 260ท่อน้ำอะไรสวยมากเลยเครื่องนี้คันนี้
FRD
เป็นรถตู้เย็นมา
สวยครับอันนี้
เป็นคอมตั้งมา เป็นรถตู้เย็นมา
เดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ขอบคุณครับ